ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า
ชิบหายแล้วกูคิดว่าดาวอังคาร
เส้นทางที่ถูกลืม ฝากถึงรัฐบาลรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลแก้ไขให้ด้วย
Oh no! Ah!